เฮีย
กูก็นี่ไงกูจะไปดูดยา
โอ้เฮียแล้วดูที่กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
Three, two, one.
ทำอะไรได้ก็โดนกูซัดไงล่ะ เป็นควายใช่ไหมล่ะนี่ไงเอาหมาก่อนเลย
นี่เหี้ยหลังลงได้ไงวะ
โอ้ย
ไอ้หลังไม่แข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นไอ้เหี้ย
โอ้ย มึงจะโยนมาทำเหี้ยอะไร ไอ้ควาย
ไอ้เฮีย
อยู่ข้างล่างก็ขโมยได้
แบบได้เด็กๆกันจัง
หมัดมาเล่นยังไงวะ
ยังวะ
อย่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเกือบ
กูโดนดิ
วิ่ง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 
หมัดเคลี้ยงควาย
วิ่ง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 
โชกสแลมออก
เอ้ยไอ้เฮีย
หมัดเคลี้ยงควายเออ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ย ไอ้ควายเอ้ย
ตัวเฮียผีโคตรเฮียแม่ง spam skill
เอ้ย
เออมึงไปเถอะมึงไปเถอะ
ฟัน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 
หมัดเคลี้ยงคน
โอ๊ย
โอ้ย โอ้ยไม่ได้เล่น
หลัง
อ้าว
ไปไปไป นี่ไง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 เอาไป
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ย
โอ้ย
เอากูเลย
โอ้ย มาโดนไอ้เหี้ยผีพอดีอะ
ไอ้เหี้ยมาโดนไอ้เหี้ยพีพอดีไอ้สัส
อ่า
อ้าว <laughs>
อะไรมึงฟันอะไรมึง เฮือก วายเหี้ย
ส่งไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยทั้งหมาทั้งควาย ทั้งหมาทั้งควายใจร้ายจริงๆ
โอ๊ย นี่ไงยิงเหี้ยแล้วเกี่ยว
โอ้ย งวยแล้วมันจะเจอลูกเขียวเหรอ นี่ นี่ไง
โอ๊ย
โอ้ยเหี้ย
เออ
โอ้ย
โอ๊ยเหี้ยหลังโอ๊ย
ทั้งหมาทั้งควายใจร้ายจริงๆ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงอยู่ตระกูลสัตว์ด้วยกัน
เกี่ยวคอ เกี่ยวคอไม่โดน
โอ้ โอ้ โอ้ยอะไรกับกู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้ควาย
โอ้ย
มึงจะชุลมุนกันไปไหนเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยเหี้ยนี่ ไอ้ควายไอ้หมาไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ย
โอ้
อ๋อเรียบร้อย
โอ้ย
เฮ้ย
อึ๊บ
อ่าเรียบร้อย
อ่า ไอ้เหี้ย
อ่า เออ
ฆ่าแม่งอะฆ่าหลังไม่เอาเกี่ยวไอ้หลัง
เจ็บ
มีเกี่ยวแม่ง
อ่า
เฮียพีชนะแล้วมั้งเนี่ย
เลือก
ไม่แน่วะ
ไอ้เจ๊ต้องลุยพี่ก่อน
กูตายโหง
ไอ้เจ ไหนเจตายแล้วไอ้สัตว์
เออ
โอ้เอาอีกแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเอ้า
กูนึกว่ากูปิว
เอ้า
ไม่รู้ว่าพีฟิว
ไอพีเหลือเลือดตั้งสองหลอด เอาเลย ทั้งหมาทั้งควายใจร้ายจริงๆ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ย
ไม่ไง
อ่า เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย มึงยังไม่ชนะหรอกนะน้องควายน้อย
น้องควายน้อย
น้องควายน้อยอ๋อ
ไม่โดนเหรอวะได้ไง
นั่นดิ เอาเฮ้ยมันลอยสูงไงวะ
อ่าเอาอีกแล้วอีกแล้ว
อะไร
อะไรของมันวะ
อีกแล้วอีกแล้ว
อะไรของมัน
เย้ที่นี่เหมือนตัวเหมือนหล่อมากไอเวท
ติดยาก็ที่หนึ่งแหละครับ
อ่า
โอ้
หุ่นยนต์สองตัวพวกกูแม่งขี้คนป่า
ไม่ใช่หุ่นยนต์เหรอวะ
Three, two,
Two one
แค่หมัดมึงก็ยุคอนาคตละ
go มันแบบพี่อะไรไม่เคยเล่นเลย
โอ้ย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 ไม่ใส่กูใหญ่เลยไอ้เหี้ย
เหี้ยเจ๊ไม่มา
โอ้ยโอ้ย
อย่าโล
เฮ้ยขายาอืม
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนไหน
ตอบเอ้ยมึงทำเหี้ยอะไรกู โอ้ย โอ้ยสู้ไม่ได้ไม่
ยิงแม่ง
สไลด์หนอน
เออ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย อ่า
นี่ไงจะฆ่ากู
แว้นแว้น ลงไปได้ดีๆโอ้ย
เออ เอาเฮ้ยอีกแล้ว ไอ้เจ๊งไปเลยกับกู กูตายไปแล้ว
มึงตก
เหี้ย
แต่ละคน
โหลโลลาดา
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
นี่ไง Killer Queen เนี่ยพี่
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเลย
Killer Queen
เออ <laughs>
เฮ้ย ยัง ไอ้ควายยัง วู้วู้วู้มึงจะเป็นเหี้ยอะไรกับกู เอ้ยมันไม่มีธนูเอามันก่อนเลย
เหี้ย
เอ้ยมันมีธนูเหรอ
ไม่มีธนูเหรอมึงอะ
เอ้ย
ตีไง
อ่า
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยตัวเด่น
โอ้
เหี้ยเจเลือดเหลือสามอยู่เลย
แล้วก็ฆ่าแม่งเลยสัส
จะฆ่ากูเหรอเร็วไปหลายล้านปีโอ้ยเหี้ย
ยิงแม่ง
อีไง
กูจบแล้วตายเลย
คือ
มึงจะรังแกกูเกินไปแล้วนะ
อะไรจะต่อยใครจะต่อยใครจะต่อยใคร
มึงจะรังแกกูเกินไป
โอ้ย
นี่ไง
แล้วนะ
โอ๊ย อะไรมึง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 
โอ้ย ยกชิด
อะไรมึง นี่
ไอ้ควายเอ้ย
อ้าวเหี้ย
อ๋อเหี้ยโดนกูเฉย
เอ้ย นี่ไง เอ้ยไม่ได้เล่นเลยเนี่ยไม่ได้เล่นกันพอดี
มึงจะรังแก
คือไม่ต้องเล่น
โอ้
กูเกินไปแล้วมึงจะรังแกกูเกินไป
เลย
ของหนัก
แล้ว
ไป
อย่าเล่นเหมือนไอ้เจจะได้ไหม
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ดีมากดีมาก ไอ้ควาย
ใครเล่นตัวธนู
พวกกูทั้งหมด
เฮ้ยไอ้เหี้ย อ่า
เหยียบเลยเหยียบเลย
โอ้
ไม่เดี๋ยวเลยสัตว์โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเครื่อง
แปดแปด
มีดกูขอมีดไม่มีดเอ้ยไม่ใช่มีดดีกว่ากูต้องได้หอก
โอ้ย
เออ มึงไม่ต้องเล่น
เออกูจะเล่นโว้โว้
กันพอดี
โอ้ย
เฮ้ย มึงไม่ต้องเล่น
ไอ้ควาย ไม่ได้เล่นกันพอดี
โอ้ย เอื้อ
เออ
เหี้ยเสริมให้หลัง
เจ็บใจโดนน้องพีรังแก
ดูเลือดกูดิดูเลือดกู
แล้วก็ไปด้านหลัง
โอ้ยเหี้ย ทำไมกูกาก
อย่าอยู่ให้ทรมานเลย อย่าอยู่ให้ทรโอ้ย
อ้า อ้า
อย่าอยู่ให้ทรมานเลย
ของหนัก
ยี่นี่ไม่รักหรอกกู
เอ้ยของหลัก
ๆใส่เต็มข้อ
เอ้ยไม่มีอาวุธ จึ๊บ
เจี๊ยกก่อน ไอ้ตังมันยังเลือดสองอยู่เลยไอ้พี่
งั้นก็ฆ่ามันละ
เฮ้ย
โอ้ย แข็งแกร่งอะไรอย่างนี้
หลบเฮ้ยเจ้าหลบ
โอ้ยโจโจ โอ้โห
อะไรมึงไม่ให้เก็บ
โอ้ยเหี้ย ไม่ให้เกียรติเลยสัตว์
ไม่ให้เก็บแล้วก็ไม่ให้เกียรติด้วย
โอ้ยเหี้ย
ฆ่ามันลุมมันลุมมันลุมมัน
มึงเอาเลยกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
หลบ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  ต่อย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 อุ้ยเหี้ย
นี่ไง
โอ้ยเหี้ย
แต่ก็มึงเนี่ยแหละ
เอา
เฮ้ยมันยังมีอีกหนึ่งมันยังมีอีกหนึ่ง
เออมันยังมีอีกหนึ่งว่ะเอาแม่งก่อนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยหมัดกันดิพี่
ลม
เอ้ยเดี๋ยวลุงกูทำเหี้ยอะไรเล่า
เกียร์การเจ
อย่าไปยอม
ลุย
ลุงกูทำเหี้ยอะไรกัน
กูจะลุมแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เกียร์การเจโอ้ยกูไอ้เหี้ย
นี่ โอ้ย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 
รังแก
รังแกรังแก เจ็บใจกระต่ายโดนรังแก
เหี้ยตังไปขอมึงไป
ไอ้เหี้ยดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
เอ ย
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงรีบตายไปไหน
ไอพี่ ไม่ต้องฆ่ามันไม่ต้องฆ่ามันมันฆ่ากูไอพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูตัดเล็บมากูกดปุ่มแล้วกูเจ็บนิ้วไอ้เหี้ย
จิ้ว ปะเอ้ยเอือก
เอ้ย อีกนิด
นี่
เอ้ยอีกนิดอีกนิด
โอ้ยโอ้ย
ไอพีสู้ไอพีสู้สู้
เย็ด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 เป็นไงไอ้เหี้ยกระต่ายเอ้ย
ไอตามึงต้องตาย
ได้ใจเย็น ไอ้ตังมันฆ่ากูฆ่าไอ้หลังมึงคนมึงเท่านั้นที่เป็นผู้ล้างแค้นมัน
เอ้
นี่ไง
ย
ลงวะ
โอ้ยเหี้ย
โดนกระทืบไปดิ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยลุงกูไอ้สัส
ตัวกูดิ <laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยกลิ่นหีหอมจริงๆเอาไป
เฮ้ยพวกมันเอาตัวเมนกันมาไหวเจ
เหลืองไอ้เหี้ยไอ้หลังเหลือง
One,
ยิบ
เหลืองเลยดังเหลือง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย ไอ้กูไม่เอาอาวุธเนี่ยกูจะเอาขวานโหด
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแน่จริงอย่าเอาอาวุธดิ
นี่ไง
โอ้ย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  อะไรมึง ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมึงอะ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
นี้ดาร์กแฟนตาซี
โอ้ย
โอ้ย
นี่ตบหัว ขอยืมตัวหน่อยนะ ขอยืมตัวหน่อย ปุ๊บ
ไอ้เหี้ยนี่ต่างกูขอยุคของกูเฉย
ไอ้ควาย
เฮ้ยแต่ไปเจปิวไกลวะแต่ว่ามันเจ็บนี่ โอ้ย
ๆเจ๊เจ็บเจ๊เจ็บเออ
นี่ไอ้แถบ มึงบอกกูเจ็บ
โอ้ยเจ๊เจ็บกูก็เจ็บวะ
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ยเจี๊ย
โอ้เชิด
เอ้ยเหี้ย
นี่ มึงต้องชดใช้
โอ้โห
พวกมึงต้องชดใช้
ไอ้ตัง
โอ้ยเหี้ย
เอ้า
โอ้ยโอ้โห เหี้ยกระเด็นคู่เลย
มันเกินไปแล้วหลังเฮ้ย ด่านนี้ไม่เข้าโคตรไม่เข้ากับตัวกูเลยจะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
แบบ โอ้ย
เตะทราย
พี่ผมขอโทษพี่
มาดิไอ้เหี้ย
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่
โอ้ยพี่ผม
อุ้ยเหี้ย
ผมขอโทษ
เอาเฮ้ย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 
โอ้ยเฮ้ยเชี่ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
มานี่ตี
ไม่
ตีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
พี่ผมขอโทษผมผิดไปแล้วจริงๆอะพี่ โอ้เฮ้อ
ทำไมพี่ถึงทำแบบนั้นกับผมนะ ไอ้สัตว์
หลบ
ไอ้เหี้ยพี่มึงเอากูวะพี่ โอ้ย
เออ
โอ้โหอยากแรงไอ้ตัง
โว้ยจะไม่ได้เล่นกันพอดี
ไอ้พวกเราดูไปตังเอาไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ลงไปเจไอ้เหี้ยเลือดมึงสองไอ้
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ตังมึงดูไอ้หลังดิสองแล้วเหลืองด้วย
แต่มึงส้มเลย
นี่นี่
โอ๊ยโอ๊ยเตะกูทำเหี้ย
มาไอ้อาร์ต
เตะ
เหี้ยเด็ก
ไม่
กูทำเหี้ยอะไร โอ๊ย
ไอ้อาร์ตมาดิลงมา
ไม่ลง
บูสนุกเว้ยกระโดดหลบกระโดดหลบ
สนุกครับ ฆ่าไปคนแรกเลย มาเน่ดิ
โอ้ สนุกจริงๆ
ตีแม่งตีแม่ง
อุ้ย
วาด วาด
เป็นเฮียอะไรกับกูไอ้ตัง
มึงนี่ นี่อุ๊ย
นี่นี่นี่
อ่า
วาดแม่งเลย อุ๊ยเหี้ย ฟาดแม่งเลย
เออ
ไปส่งแม่งเลย เอ้ย
อ่า
กูมีดึง
อย่าเข้ามานะ น้องหัวล้านใจร้าย
อย่าเข้ามานะพระสุนทร
เอ้ย
นี่ไงฟาดแม่ง ดึง
นี่ตี
โอ้ยเฮียแต่ละคน
ดึงตบ วิ่งเอาเองเลย
รังแกกูใหญ่เลยนะไอ้ตัง
ไอ้เหี้ยมึงเลือด
ตี
โอ้ย
เหลือสองอ่ะ
อ่ะ เฮ้ย
<laughs> โดนทุกคอมโบ กูไอ้ตังไอพีตีพร้อมกันไหน
หลบ
โอ้ยกูอยู่ไหนนี่
เกโดเฮีย เกโดโอ้ยเฮีย
อ่า
ไป ฟาดแม่ง
โอ้ยเหี้ยโดนกูไอ้สัตว์เนี่ย
<laughs>
เอาไง
อย่าเข้ามานะน้องหัวล้านน่ากลัว
อุ้ย
โอ้
เหี้ย
เหี้ยปาดคอ
น้องหัวล้านน่ากลัว
ตัวใหญ่ใจร้าย
แล้วมันจะหากูกันทำไมดิ
นี่ไง
ว้าว
ขึ้นไปโอ Killer Queen โอ้ยโอ้ยโอ้ย Killer Queen Killer Queen โอ้ยเฮียเกือบโดนหน้าตัวเอง
เหี้ยโดนตัวเอง โดนตัวเองที่เหี้ยเลย
เอ้ย
ตายเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยจะเล่นท่าไอ้ตัดเสียง
โอ้โห
ไอ้หลังมึงต้องฆ่ามันให้ได้ ดีฟดาร์กหัวล้านแฟนตาซีน่ะไอ้ควาย
เอ อ
ดีมดาแฟนตาซี
ไอ้เหี้ยหลังชนะว่ะ
เหี้ยดีมดาแฟนตาซี